สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมาแสดงบทบาทสมมุติเรื่องการตักเตือนเพื่อนเมื่อเห็นเพื่อนปฏิบัติตนไม่เหมาะสมนะครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับตั้งใจเรียนนะลูก
ค่ะ ฮัลโหลพี่บูม อยู่ไหนอะมารับหนูหน่อย หนูอยู่หน้าโรงเรียนนะ รีบๆมาด้วยล่ะ โอเคเดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้รอ
เอ้าน้องพีรอนานเปล่ารอพี่นานปะ
ไม่นานหรอกพี่จะพาหนูไปไหนอะ
เราไปกินสตาร์บัคดีกว่าไป ขึ้นรถ
อ้าว
เอ้า
เอาจะไปไหนเนี่ย
จักกันได้ไงเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปไหนกัน
ไปไหนวันนี้เรา present งานนะแล้วนี่ใครเนี่ย อ๋อพี่เหรอ
ไปไหนกันอะ
ยังไงเนี่ยเรา present งานนะเนี่ยวันเนี้ย
เดี๋ยวกลับมา
โอ้โหได้ยังไงอย่าลืมเลี้ยงย้อนหลังแล้วกันนะโอเคไหมโอเค
รายการนักนะ
Give me five
รายการนักนะ
มา
นี่ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะ ทีหลังอย่ารู้จักนะ
ไงไม่รู้อ่ะ
มึงรู้ป่ะ กูเห็นไอ้บีไปกับใครก็ไม่รู้อ่ะ มึงไม่เห็นไงเมื่อกี้
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ ที่หน้าอาคารไงหน้าอาคาร
อาคารเรียนหรือ
เอออาคารเรียนตึกวิทยาบริการเลยอ่ะ
ไปกับผู้ชาย
เปล่าเออ
จริงดิ
แล้วเองไปอยู่ไหนมาเนี่ยไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ลูกพีมันเป็นเด็กเรียนไม่ใช่เหรอ
เหรอ ไม่รู้นะก็เมื่อกี้เห็นบอกมีซุบซิบบอกว่าเออไม่ใช่เดี๋ยวจะมาเลี้ยงทีหลังให้
เออ ลงคุมอะไร
อ้าวหัวหน้าชั้นบอกชั้นครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน เมื่อกี้พูดคุยอะไรกันอ่ะ
อ๋อพอดีพูดเรื่องเกมครับคุณครูพอดีวันนี้จะไปเล่นเกมครับตอนเย็น
ไม่มีอะไรครับ
ครับผมไม่มีอะไรครับ
โอเคครับ ไม่มีอะไรคุยเช็คชื่อนะครับ
ได้ครับ
สมชาย
มาครับ
ภูวดล
มาครับ
นิสารัตน์ครับ
มาค่ะ
สุธิดาครับ อ้าวมองหน้ากันทำไมครับ สุธิดาไปไหนครับ
ครับ
เอ้าเป็นเพื่อนกันไงไม่รู้เนี่ยว่าเพื่อนไปไหนเผื่อเพื่อนโดนรถชนมาทำไงเนี่ย
เออ เธอชอบดูหนังไหม
ก็ได้อยู่นะ
เธอชอบดูเรื่องอะไรอะสไตล์ไหนดีเอาแบบโรแมนติกแบบรักๆหน่อยไหมแบบอินอินกับ ที่เราอยู่กันสองคนอ่ะให้มัน
ก็ได้ก็แล้วแต่พี่อะ
งั้น เดี๋ยวพี่หาให้แล้วกันนะ อืมงั้นเรื่องนี้ไหม โรแมนติกดี
โอเค
มันมีฉากที่แบบจูบกันด้วยอะ เหมือนจะฟินดีนะ
อือหือ
หรือว่าปะ ชอบสไตล์นี้อะได้เลยงั้นเราดูกัน
แล้วแต่พี่เถอะ
ดูดิเป็นไงบ้างโอ้โห หวานกันเลยเนาะคู่เนี่ย เหมือนเราสองคนเลยอะอืม โอ้พี่ชักเริ่มปวดหลังแล้วอะปวดหลังไหม
ก็เมื่อยอยู่นะ
อืมแล้วว่าเรานอนดีกว่าเนาะอืม
เฮ้ย เคยฟัง เขาพูดกันหรือเปล่าประโยคเนี่ยวันศุกร์สุดหรรษา ตอนนี้เราก็อยู่ม.6
เฮ้ย
กันแล้วนะเฮ้ยสุดหรรษามันต้องมีสักทีแล้วก่อนที่เราจะเข้ามหาลัยอ่ะใช่ไหม
หมูกระทะเลย
วันนี้ ไหนดี
หมูกระทะใช่ไหม
โอ้ยวันศุกร์ทั้งทีกินหมูกระทะจะบ้าเหรอโอ้โห เฮ้ยเราต้องตอนเนี้ย ม้ากระทืบโลงเหรออะไรพวกเนี้ย เออ แมวลายดำเหรอเห็นไหม งวงช้างอายาลาเนี่ย <laughs> เนี่ยเบียร์ช้างเบียร์อะไรพวกเนี้ยเป็นสิ่งอบายมุขเนี่ยพวกเองชอบไหมอ่ะ
ปกติเราอยู่บ้านเรากินแค่ผักกับผลไม้อ่ะ
กายเฮ้ยแล้วเองอ่ะเจมส์
เรายังไม่เคยเลยอ่ะ
ยังไม่เคยเลยเหรอแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราพาไปเองนะเรื่องเงินไม่ต้องคุยกันเลยเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวจะจัดการให้ก่อนเนาะเราไปเปิดหูเปิดตากันเออแล้วยังไงแล้วมีแฟนกันหรือยัง
ยังเลย
ยังเลยอ่ะ
ยังเลยเหรอ เฮ้ยมียังแล้วมีคนคุยหรือยังคนที่แอบชอบเราอยู่เนี่ยมีเปล่า
ยังเลย ยังไม่มีเลย
ยังค่ะ
ไม่มี เออแล้วยังไงเรื่องดียังไงเนี่ยเรา รู้สึกว่าหนักใจมากเลยโกหกคุณครูมาเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ
โอ้
แล้วเราจะเอาไงกันดี
แล้วรู้ไหมอ่ะว่าพี่เขาเป็นใครอ่ะคนนั้นเป็นใคร
แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะพอดีพี่คนนั้นก็หน้าตาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะดำๆเลยเนาะ ผิวคล้ำเนาะ
แล้วทำไม
เราเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาครูดีไหม
เขาเป็นแฟนเป็นแฟนกันหรือเปล่า
เราปรึกษาครูมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมเราว่าเราเอาเรื่องที่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยไปบอกคุณครูดีไหม
ใช่เผื่อใช่
เผื่อจะได้คุณครูได้ช่วย
จะได้ช่วยเหลือกันไง
เพราะว่า
เหลือกันได้
ไม่เห็นมานานแล้วนะไม่เข้าเรียนหลายคาบ
แล้ว แล้วเรา แล้วเราคิดดูเรามาเรียนกันเนาะคุณครูก็ได้สอนเราเรื่องเกี่ยวกับเพศศึกษาด้วยมันก็เรื่องเนี้ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันเราก็ต้องป้องกันมันก่อนใช่ไหมล่ะ เนาะเดี๋ยวต้องยังไงปรึกษาคุณครูดีกว่าไหม
ค่ะ
งั้น
ค่ะ
เราไปหาคุณครูกี่โมงดีวันนี้
ตอน
ตอนนี้ก็เราก็ยังพักเที่ยงอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวพัก
ก็ใกล้จะถึงบ่ายโมงแล้ว
ตอน
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปปรึกษาก็ได้
ใช่ไหม โอเคก็ประมาณ
เราทำธุระอะไรเสร็จเราเข้าไปหาคุณครูกัน
เรา ใช่เราพักผ่อนอะไรดื่มน้ำดื่มท่าเดี๋ยวค่อยไปเนาะโอเคไหมงั้นตกลงตามนี้นะ
โอเคโอเค เดี๋ยวทำกัน
โอเคเราแยกย้ายได้
ย้ายย้ายย้าย
นะ
สวัสดีครับคุณครู
อ้าวสวัสดีครับผม มีอะไรกันครับ
พอดีวันนี้มีเรื่องมาปรึกษากับคุณครูหน่อยครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
คือเรื่องที่ตอนเช้าคุณครูถามถึงสุธิดาครับ พอดี
อ๋อสุธิดา
อ่าใช่ใช่ครับ
ที่ไม่มาเรียนใช่ไหม
ใช่ครับตอนเช้าผมเห็น มีผู้ชายคนหนึ่งมารับไปครับที่ตรงหน้าโรงเรียนครับ
ผู้ชายในโรงเรียนเราหรือเปล่า
อันนี้ไม่เคยเห็นหน้านะครับก็ รู้สึกว่า
น่าจะเป็นโรงเรียนข้างๆ
ใช่ครับ
ที่ตรงใกล้ๆโรงเรียนเรา
ผมเผ้ายาวมากเลยครับดูเหมือน เป็นคนป่าเนี่ยครับ
โอ้โหคนป่าเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวเขาไปไหนกันเนี่ย
แล้วขี่มอไซค์สีขาวครับ
อ้าวแล้วเขาไปไหนกันเนี่ย
ผมไม่ทราบครับก็ผมเห็นไปทางเนี้ยครับ
ไปทางนี้
ใช่ครับ
กาสลองอะนะใช่ไหมหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ทราบครับคุณครู
เฮ้ย ไม่เตือนเพื่อนบ้างอะ
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเลี้ยงพวกผมผมก็ไม่ได้เอะใจครับ
มาเลี้ยงอะไรกันนะ
ก็เลี้ยงหมูกระทะอะไรเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็ เก็บไว้ในใจแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจก็เลยมาปรึกษาคุณครูครับว่าจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างเผื่อก็เห็นคุณครูได้สอนเรื่องเกี่ยวกับเพศศึกษาไปก็กลัวไปนะครับเพราะว่าไป
ว่าจะไปเกิดกับเพื่อนของตัวเองมันจะ
กันสองต่อสองเนี่ยครับ
ดูก่อนเดี๋ยว มีเบอร์พ่อสุธิดาไหม
พ่อสุธิดาครับ
บ้านสุธิดาอยู่ไหนเนี่ยรู้จักไหมรู้จักไหมครับ
ไม่รู้อะครับคุณครูแต่เบอร์พ่อสุธิดามีครับ
เอาคุณขอหน่อยเดี๋ยวครูจะลองปรึกษาคุณพ่อ โอเค
นี่ครับนี่ครับ062นี่ครับ
อ๋อครับผม
282366ครับ
โอเคครับเดี๋ยวครูจะลองโทรปรึกษาคุณพ่อนะครับ
ครับคุณครู
ยังไงก็ขอบคุณมากที่มาบอก
ครับผมเรื่องนี้ได้มาบอกคุณครูก็สบายใจครับ
ครับผม ครับ
งั้นไม่มีอะไรนะครับคุณครูครับผมสวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับคุณพ่อสุธิดาหรือเปล่าครับ อ๋อเป็นคุณครูของสุธิดาครับ อยากจะคุยเรื่องสุธิดาครับผมคุณพ่อครับคุณพ่อสะดวกมา ที่โรงเรียนไหมครับ วันนี้เลยก็ได้ครับ ครับไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับผมวันนี้เลยนะฮะ เลิกเรียนใช่ไหมครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับคุณพ่อครับขอบคุณครับ ดูแล้ว ครับสวัสดีครับคุณพ่อสุธิดาหรือเปล่าครับ
นะครับเรียนมาทำไมอะ
ผมจะคุยกับคุณพ่อเรื่องสุธิดานะครับคือ
ทำไม
มีเพื่อนของสุธิดามาบอกผมว่าสุธิดาไม่เข้าเรียนหลายคาบแล้วครับ วิชาผมก็ไม่เข้าครับมาเป็นอาทิตย์หลายวันแล้วฮะ
อืม เพื่อนเขาโกหกเปล่าผมมาส่งทุกวันนะ
นี่ เขามาเรียนกับผมเขาไม่มานะครับ เขาไม่เข้าเรียนวิชาผมอะครับ
อ้าว แล้วผมมาส่งทุกวันนะคุณว่าลูกผมแบบนี้ได้ไง
อันนี้คือผมพูดความจริงนะครับเขาบอกว่าไปกับ ผู้ชายต่างห้องนะฮะ
มั่วละโรงเรียนก็มีรปภเขาหนีออกไปได้ไง
อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับคุณพ่อ
เออเก็บไปคิดแล้วกัน
ครับ ยังไงก็ลองไปคุยดูนะครับผม
ได้
ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณคุณพ่อนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ อะไรวะส่งทุกวัน
อ่า
ไปไหนมา
ออกไปข้างนอกกับเพื่อนมา
อ้าวแต่เมื่อกี้
ทำไมมาไวอ่ะ
ครูเรียกมา
ครูเรียกมาทำไมอ่ะ
ก็ครูบอกว่าหนูไม่เข้าเรียน
ไม่เข้าเรียนที่ไหนพ่อเชื่อครูเหรอ
อ้าวก็ครูบอกมาแบบนั้นแล้วหนูไปไหน
หนูแค่ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวแล้วหนูก็กลับมานี่ไง
จริงจัง ได้ว่าก็ ไปกลับบ้านดีกว่า
ผมชัย
นะครับ
อ่า ภูวดล ครับ นิสรัตน์
ค่ะ
สุทธิดา
อ่ะ
สุทธิดาไปไหนมาครับที่แล้วครับ หืม เพื่อนบอกว่าไม่เข้าเรียนหลายคาบเลยเนี่ย
อ๋อไม่สบายค่ะ
เฮ้ยไม่สบายพ่อรู้ไหม
รู้ว่า
ครับ ครับ
ขออนุญาตเข้า
เชิญครับ เอ้าทำไมเพื่อนไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นี่สายรัดไปดูสิ
เดี๋ยวหนูไปดูให้ค่ะ
ไปรีบๆไปเลยหมดคาบแล้วครูจะปล่อยคาบแล้วเร็วๆ อ้าวเราก็เก็บชิดมา
บี บีอยู่ในนี้หรือเปล่า ทำไมเข้าห้องน้ำนานจังเลย บี เป็นไรหรือเปล่า บี บี สุธิดาเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ไม่ตอบเลยค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะไปรีบไปดูเพื่อนเร็ว
เร็วเร็ว
สุธิดา สุธิดาเป็นอะไรไหม สุธิดาเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย เรียกรถพยาบาลเลย
ว่าแต่หนูเคยไหมเรื่องแบบเนี้ย ไม่เคยเหรอแต่พี่มีวิธีป้องกันนะหนูไม่ต้องกลัวหรอกนี่พี่มีนี่ ไซส์ใหญ่ซะด้วยนะ พี่ฝังมุกมา รู้จักไหมน้องอาจจะใส่ๆก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก
ทำไมพี่ทำกับหนูแบบนี้อ่ะอีนั่นเป็นใครอ่ะฮะ
เธอไม่เด็ด
แล้วทำไมอ่ะทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะ
แน่จริงมีอะไรดี
ไม่ไว้หน้ากันหน่อยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะสันดานนี่แย่เนาะ
มีสิทธิ์ไร มีสิทธิ์ไร
แม่งเห็นแก่ตัวหน้าหีว่ะ
ธรรมดาผู้ชายอ่ะโถตัวเลือกเยอะหล่อครับ
สวัสดีครับครู
ครับผม
ครับวันนี้มาทำไมครับ
มาเยี่ยมสุธิดาครับ
โอ้ ยาครับครับเชิญครับ
สุธิดาเป็นไงบ้างครับ สุธิดาครับ
ลูก ลูกครูมาหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ดีขึ้นแล้วค่ะ
คุณหมอว่าไงบ้าง
ก็คุณหมอบอกให้นอนพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็กินยาตามที่หมอสั่ง
อืม ครับ เห็นแล้วใช่ไหมสุธิดาผลที่เกิดกับเราเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเราไม่คิดหน้าคิดหลัง
ค่ะ
เออเห็นไหมครูก็เตือนแล้วใช่ไหม การจะคบกับผู้ชายเราต้องดูให้ดี
ค่ะ
เรารู้จักเขาดีพอหรือยังที่จะไปกับเขา คิดถึงคุณพ่อนี่บ้างที่ต้องดูแลเธอเนี่ย
ค่ะ
อืม นั่นแหละจำไว้
ค่ะ ขอโทษค่ะพ่อขอโทษค่ะครูขอโทษค่ะ
ฟังครูเขาด้วยลูก
ค่ะ
นะครับคุณครู
ครับ
คุณที่มาเยี่ยมลูกผมด้วยนะครับและดูแลลูกผมด้วยครับ
ครับ
ครับผม
งั้นก็ไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาเยี่ยมทีหลังครับ
ครับผมครับครูครูนะครับ